เรามีชีวิตอยู่ในโลกนี้ ก็เพื่อแสวงหา สิ่งที่ทำให้ใจเราน่ะบริสุทธิ์ที่สุด บริสุทธิ์จนกระทั่งพบกับตัวตนที่แท้จริง ที่มั่นคง ไม่มีการเปลี่ยนแปลง และมีความสุขอย่างแท้จริง พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงพบว่า พระรัตนตรัย เป็นสิ่งที่ประเสริฐสุด และก็มีอยู่ภายในตัวของพวกเราทุกๆคน เป็นธรรมที่สงบ ละเอียดประณีต ลึกซึ้ง เราจะนึกคิดหรือคาดคะเนเอาไม่ได้เลย เพราะเป็นเรื่องของการปฏิบัติ เพื่อให้เข้าถึง ซึ่งเราจะต้องปรับใจที่หยาบ ให้ละเอียดลุ่มลึกไปตามลำดับ จนกระทั่งเข้าไปถึงแหล่งของสติ แหล่งของปัญญา เราก็จะรู้เห็นไปตามความเป็นจริง ของธรรมทั้งหลายได้นะจ๊ะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสไว้ ในสาลัยกสูตรว่า พราหมณ์และคหบดีทั้งหลาย ถ้าผู้มีปกติ ประพฤติธรรม มีปกติประพฤติเรียบร้อย พึงหวังว่า หลังจากตายเพราะกายแตก ขอให้เราเข้าถึงความเป็นเพื่อนกับพวกเหล่าพรหม ชั้นปริตสุภา ชั้นอปมานสุภา ชั้นสุภกินหา ชั้นเวหัพลา ชั้นอวิหา ชั้นอตัปปา ชั้นสุทัสสา ชั้นสุทัสสี ชั้นอกนิฏฐะ พึงเป็นผู้เข้าถึงอากาสานัญจายตนะ เข้าถึงวิญญาณัญจายตนะ เข้าถึงอากินจัญญายตนะ เข้าถึงเนวสัญญานาสัญญายตนะ ข้อที่หลังจากตายเพราะกายแตกไป เขาพึงเข้าถึงความเป็นเพื่อน กับพวกพรหมทั้งหลาย ย่อมเป็นไปได้โดยแท้ เพราะเขาเป็นผู้มีปกติประพฤติธรรม มีปกติประพฤติเรียบร้อยอย่างนั้น การที่ไปเกิดในพรหมโลกนั้น เกิดจากการที่ได้บำเพ็ญตบะธรรมอย่างกลั่นกล้า เจริญสมาธิภาวนาอย่างยิ่งยวดจนตลอดชีวิต ไม่ว่าจะเป็นการฝึกสมาธินอกตัว ของพวกดาบสฤาษี โยคีทั้งหลายก็ตาม หรือพรหมโลก ที่นักบวชในพระพุทธศาสนา ได้บรรลุเป็นพระอนาคามี ยังไม่หมดกิเลสเป็นพระอรหันต์ ก็จะได้ไปอุบัติในสุทธาวาสพรหมโลก5ชั้น ชั้นใดชั้นหนึ่ง ดังที่หลวงพ่อได้กล่าวเอาไว้เมื่อครั้งก่อนนะจ๊ะ ส่วนใหญ่แล้วน่ะ พรหมโลก มักจะเป็นสุคติขั้นสูง ของนักบวชนอกศาสนา แม้ว่าถ้าเหล่านั้นปรารถนาจะหลุดพ้นจากกิเลสอาสวะ แต่เพราะไม่รู้จักมัชฌิมาปฏิปทา คือเส้นทางสายกลาง ที่จะไปสู่อายตนะนิพพานว่าเป็นอย่างไร ไม่รู้จักอริยสัจสี่ และอริยมรรคมีองค์8จึงไม่มีนักบวชนอกพุทธศาสนาคนใด ที่มีความเพียรพยายาม และสามารถไปสู่อายตนะนิพพานได้ ไปได้สูงสุดก็แค่อรูปภพ หรือเป็นอรูปภพ โดยเฉพาะอรูปภพ4ชั้น ที่หลวงพ่อจะได้นำมาเล่าให้ลูกๆได้รับฟังกันในวันนี้ คำว่าอรูปภพ ไม่ได้หมายความว่าพรหมผู้ไม่มี รูปร่างนะจ๊ะ แต่มีรูปกายที่มีความสวยงาม ยิ่งกว่าพรหมในรูปภพเสียอีก ท่านสง่างามกว่า แล้วก็ประณีตกว่า เพราะท่านได้กายที่ใกล้เคียงลักษณะมหาบุรุษเข้าไปเรื่อยๆซึ่งเป็นกายที่สมบูรณ์แบบที่สุดแต่ว่าท่านไม่ยึดติดรูป จึงเรียกว่าอรูปพรหม ถ้าสูงขึ้นไปจากอรูปภพก็จะเป็นอายตนะนิพพาน เหมือนคำว่าอมนุษย์ ไม่ได้หมายความว่าไม่มีมนุษย์ เพียงแต่ว่าไม่ใช่มนุษย์เท่านั้นเอง อรูปภพก็ไม่ได้หมายความว่าไม่มีรูปภพ แต่แปลว่าไม่ใช่รูปภพ ไม่ใช่กับไม่มีนี่ก็ไม่เหมือนกัน ตอนนี้ เรากำลังศึกษา เรื่องที่ไกลจากโลกมนุษย์ที่เราอาศัยอยู่ เวลานี้อย่างลิบลับ ถ้าเราตั้งสติ ทำใจให้ผ่องใส ค่อยๆตรองตาม ในเรื่องของอรูปภพไปเรื่อยๆเราก็จะรู้สึกว่า ไม่ยาก เกินกว่าที่เราจะเข้าใจได้ ผู้ที่จะได้มาบังเกิดในอรูปภพนี้เนี่ย ส่วนใหญ่ เป็นนักบวชนอกพุทธศาสนา ในสมัยที่โลก ยังว่างจากพระพุทธศาสนา ยุคสมัยนั้น บรรดาโยคีฤาษีสิทธาทั้งหลาย ตลอดจนชีภัยดาบส ที่ประพฤติพรตพรหมจรรย์ บำเพ็ญตบะภาวนา ตามตำรับตำราที่สืบต่อกันมา เฝ้าอุตสาห์บำเพ็ญเพียรไปจนกระทั่ง ได้สำเร็จจตุตฌาน ซึ่งเป็นรูปฌานขั้นสูงสุดแล้ว ก็ยังไม่พอใจ ปรารถนาจะได้บรรลุฌานขั้นสูงขึ้นไปอีก โดยมาคำนึงในใจว่า ตัวตน กล่าวคืออัตภาพ ร่างกายนี้ ก่อไปด้วยทุกโทษหาประมาณมิได้ เช่น มนุษย์ทั้งหลาย จะให้โทษทำร้ายกัน ทำการฆ่าประหัตประหารซึ่งกันและกัน ก็เพราะว่ายังมีตัวตนเป็นสำคัญ หากตัวตนนี้ไม่มีแล้วไซ มนุษย์ก็จะไม่ทำร้ายซึ่งกันและกัน อย่ากระนั้นเลย ควรที่เราจะปรารถนา ทำตัวตนนี้ ให้หายไปเสียเถิด ครั้นผู้มีอำนาจฌานสูงรำพึงอยู่อย่างนี้ ก็บังเกิดความพอใจในภาวะที่ไม่มีตัวตน ไม่มีรูปกาย ไม่ได้มี อะไรในสรีระร่าง ครั้นออกจากจตุตฌานแล้ว ก็ปรารถนาอยู่แต่ในความไม่มีรูป อุตส่าห์เจริญภาวนา บำเพ็ญสมถกรรมฐานต่อไป จนกระทั่งได้สำเร็จอรูปฌาน เมื่อถึงแก่การกริยา ก็ตรงไปอุบัติเป็นพรหม ตามอำนาจอรูปฌาน ที่ตนได้บรรลุ ได้นามว่าอรูปพรหม เริ่มตั้งแต่สูงขึ้น จากอกนิฏฐสุทธาวาสภูมิขึ้นไป 5,508,000 โยชน์ จึงถึงเขตของอรูปภพชั้นแรก หรือ เรียกตามประเภทอีกอย่างว่า อากาสานัญจายตนะภูมิ เป็นที่สถิตอยู่แห่งอรูปพรหมผู้วิเศษ ที่เกิดจากอรูปฌานสมาบัติ ที่อาศัยอากาศบัญญัติ ซึ่งไม่มีที่สุดเป็นอารมณ์ อรูปพรหมผู้วิเศษเหล่านี้เนี่ย เป็นผู้ถือปฏิสนธิ โดยอากาสานัญจายตนะวิบากจิต ผู้ที่สถิตอยู่ในอรูปพรหมโลกชั้นนี้เนี่ย ล้วนแต่ได้สำเร็จอรูปฌานที่หนึ่ง คือ เมื่อคราวที่ท่านได้สำเร็จจตุตฌานแล้ว ก็มีความปรารถนา ในภาวะที่ไม่มีรูปกาย เพราะตระหนักว่า ร่างกายนี้น่ะมีทุกข์โทษนัก จึงอธิษฐานเอาอากาศบัญญัติ ซึ่งไม่มีที่สิ้นสุดเป็นอารมณ์ นักปฏิบัติผู้ได้จตุตฌาน ท่านจะภาวนาว่า อากาโสอนันโต เฝ้าภาวนาอยู่อย่างนี้เรื่อยไป โดยใจที่ประกอบไปด้วยพลังของสมาธิที่แน่วแน่ ในที่สุดก็ได้สำเร็จ อากาสานัญจายตนะฌาน เมื่อได้สำเร็จอากาสานัญจายตนะฌานแล้ว ก็มีใจผ่องใส ครั้นดับขันธ์ลง ก็ตรงมาอุบัติเป็นอรูปพรหม ในอากาสานัญจายตนะภูมิแห่งนี้ เสวยความสุขอันประณีต ไปจนกว่าจะสิ้นอายุไข คือ มีอายุยืนนานถึง 20,000 มหากัป พ้นจากอากาสานัญจายตนะภูมิขึ้นไป 5,508,000 โยชน์ ก็เป็นอรูปพรหมชั้นที่สอง ชื่อว่าวิญญาณัญจายตนะภูมิ เป็นที่สถิตของอรูปพรหมผู้วิเศษ ซึ่งเกิดจากอรูปฌานสมาบัติ จะอาศัยวิญญาณอันไม่มีที่สิ้นสุดเป็นอารมณ์ อรูปพรหมเหล่านี้เนี่ย ท่านถือปฏิสนธิ โดยวิญญาณัญจายตนะวิบากจิต จึงเสวยสุขอันประณีตละเอียดอ่อนมาก มีอายุยืนนาน ด้วยอำนาจแห่งอรูปฌานกุศลอันแรงกล้า ที่ได้เคยบำเพ็ญมา อรูปพรหมเหล่านี้เนี่ย ล้วนแต่ได้สำเร็จอรูปฌานที่สอง มาแล้วทั้งนั้น วิธีการที่จะให้ได้มาบังเกิด ในอรูปพรหมชั้นนี้เนี่ย คือ นักปฏิบัติธรรมทั้งหลาย เมื่อได้สำเร็จ อากาสานัญจายตนะฌาน ซึ่งเป็นอรูปฌานที่หนึ่งแล้ว ต่อมาก็พิจารณาต่อไปว่า อากาสานัญจายตนะฌานนี้เนี่ย ยังเป็นอรูปฌานขั้นต่ำ ยังใกล้ชิดกับรูปฌานอยู่ จึงคลายความพอใจ ในอากาสานัญจายตนะฌาน ตั้งอกตั้งใจ พยายามทำความเพียรให้ยิ่งขึ้นไป ถือเอาวิญญาณนั้นแผ่ไปทั่วอากาศ ไม่มีที่สิ้นสุดเป็นอารมณ์ แล้วก็ตั้งหน้าอุตสาหะภาวนา ตามที่สั่งสอนสืบต่อกันมาช้านานว่า วิญญาณัง อนันตัง ก็ภาวนาอยู่อย่างนี้เรื่อยไป พลังสมาธิจิตก็แก่กล้าขึ้น สติก็ตั้งมั่นหนักยิ่งขึ้น จิตก็มีความมั่นคง แนบแน่น ในวิญญาณบัญญัติ และก็พ้นจากอากาสานัญจายตนะฌาน ก้าวเข้าสู่วิญญาณัญจายตนะฌาน เมื่อสำเร็จอรูปฌาน ที่สองนี้แล้ว จิตใจก็ผ่องใส เพราะสำเร็จสมประสงค์ ครั้นละสังขารลง ก็มาอุบัติเป็นอรูปพรหมในวิญญาณัญจายตนะภูมิ เสวยประณีตสุขไปจนกว่าจะถึง อรูปพรหมมายุไข คือ 40,000 มหากัป สูงขึ้นไปอีก 5,508,000 โยชน์ จะถึงอรูปพรหมชั้นที่สามชื่อ อากินจัญญายตนาภูมิ เป็นภูมิที่อยู่ของอรูปพรหม ผู้เกิดจากฌานที่อาศัยอารมณ์ นัตถิกินจิ ซึ่งเป็นนัตถิภาวะบัญญัติ ไม่มีวิญญาณเหลืออยู่แม้แต่น้อย หมายความว่า อรูปพรหมชั้นนี้น่ะ เป็นที่อยู่ของอรูปพรหม ที่ปฏิสนธิด้วยอากินจัญญายตนะวิบากจิต ผู้ที่จะมาบังเกิดเป็นพรหม อยู่ในอากินจัญญายตนะภูมิได้นั้น ต้องเป็นผู้สำเร็จ อากินจัญญายตนะฌาน คือ พวกโยคีฤาษีบางท่าน บำเพ็ญพรตภาวนา จนได้วิญญาณัญจายตนะฌานแล้ว ก็เพียรพยายามบำเพ็ญต่อไปยิ่งขึ้น ถือความว่างเปล่าเป็นอารมณ์ ซึ่ง เรียกว่า นัตถิภาวะบัญญัติ เมื่อภาวนา ว่านัตถิกินจิ จิตก็มีความมั่นคง ในนัตถิภาวะบัญญัติ ทำให้พ้นจากวิญญาณัญจายตนะฌาน ก้าวขึ้นสู่อากินจัญญายตนะฌาน สำเร็จสมปรารถนา ครั้นทำการกริยา จึงมาอุบัติในอรูปพรหม ชั้นอากินจัญญายตนะภูมิ เสวยสุขในอรูปฌานที่สาม ยาวนาน 60,000 มหากัป นี่ก็เป็นภาพรวมของผู้ที่ได้ไปอุบัติ ในอรูปภพคร่าวๆนะจ๊ะ ถ้าหากจะพรรณนาถึงรายละเอียดปลีกย่อย ของอรูปภพแต่ละชั้น ก็คงต้องใช้เวลานานมาก เอาเป็นว่า รับฟังเอาไว้เท่าที่ เราควรจะทราบ และเวลาจะอำนวย ซึ่งก็ยังเหลืออรูปภพอีกชั้นหนึ่ง คือ เนวสัญญานาสัญญายตนะ ซึ่งเป็นชั้นที่สูงที่สุดในภพสาม ที่ยังไม่ได้พูดถึง ซึ่ง หลวงพ่อเล่าให้ฟังในวันต่อไปนะจ๊ะ วันนี้ ตั้งใจทำภาวนากันให้ดี ให้มีดวงตาเห็นธรรมกันทุกคนนะจ๊ะ ในที่สุดนี้ หลวงพ่อขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรือง ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติบังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้หมดสิ้น ให้มีสุขภาพพลานามัย สมบูรณ์แข็งแรง อย่าเจ็บอย่าป่วยอย่าไข้ ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว ได้เข้าถึงพระธรรมกาย โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่านเทอญ